เย้
เอ้เราขับมอไซค์เราขับมอไซค์ซิ่งไปเที่ยวหาดตายายกันเล
ตอนนี้ถึงหาด
ย เออ
ขับต่อ ไปทาง
โอเค
หาดตายาย เจอกันอยู่ที่หาดตายายกัน
เออ ขึ้นไหวไหมนั่นขึ้นไหวรถขึ้นไหว ตามมาชี้ตามมาชี้ตามมาชี้
ป่าแล้วมันก็ตกตึกก่อน
ไม่ตรงเนี่ยป้าเขาคล้องแขนไว้อยู่เห็นไหม
ป่าอยากทำเสียวเสียว
เดี๋ยวเสียวเหรอ
อ่ะ เสียว
โอเคโอเคโอเค
ขอทำทำแล้วมันเสียวอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ด้วยนะ
แต่เขายังสร้างไม่เสร็จ
ถึงแล้วหาดตายาย ใส่หมวกกันลูก ถึงแล้วถึงแล้ว เย้ ถึงแล้วจ้ะ
เดี๋ยวรอก่อนนะ
เออนี่แหละสุดรอด
รอเดินไป รอ
ใส่อย่างนั้นเลย
พ่อเอาผ้าเช็ดตัวมาด้วยดิถือไปเลยที่เกียจเดินขึ้นมาอีกเออกับของเล่นลูก
ดึงขึ้นยังไงสิลูก พ่อดึงขึ้นให้พ่อดึงขึ้นให้อย่าไปดึงลง
เป็นซีซอพี่ดำพอดี
ไป
ไปรอชี้ด้วย
ไปเดินตามไปเดินตามไป
พี่ไปกับพี่ไปกับพี่เอ้ยเอ้ยโดนแขนโดนแขน เอ้ยเอ้ย ไปไปไปลงหาดลงหาด ลงหาดกันลงหาดกัน ระวังล้มนะ
ผ้าสวยเลย
ขาสวยแล้วโอ้ระวังอย่าหิบเบาๆใช่ไหม ลมมันแรง
พี่เอาหัวขึ้นเลยพี่มองเห็นทางไหมน่ะเอาหัวขึ้น ไม่เอาอะไรหรอก
ไปไปไป โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นถนน
บอกไงบอกว่า
มองไม่เห็นถนนหมวกมันใบใหญ่
เดินช้าๆบอกพี่ดำ
หาจองร่มไว้
หาจองแล้วลงนี้
โอ้ โอ้
ตั้งแต่อันดับแรกที่จะอุ้มมาหา ถ่ายรูปก่อน
อ๋อทำไมอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวรอก่อนลูกเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนนะ
มันมีหินไหมมันมีหินอ่ะ
หาที่หน่อย
นั่งไปเลยไม่เป็นไร
เลือกเอา
พี่ด้ามจะเปลี่ยนชุดเลยไหมลูก เปลี่ยนเลย
พี่ดำนี่
เล่นเลยนี่นั่งเล่นกับพี่ด้าม ถอดออกรองเท้าน่ะรองเท้าถอดออก
ไม่จอ
ถ่ายเอาถ่ายเอาโอ้ยกล้องคนสวยๆนั่นกล้องสวยๆนั่น
กองเสือก็เก็บใส่กระเป๋าไว้
นี่ถ่ายเอานี่ เก็บ อุ้ยหมาร้อนคิวดิแหละ
เล่นทรายเล่นทราย
เมื่อก่อนน้ำขึ้นหรือเปล่ามา
ไปหากันดั้มกัน กันดั้มอยู่นู่น จะไปที่ลึกๆกัน
ตอนนี้เริ่มไกลจากชายหาดแล้ว
กันชายหาดแล้ว แต่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกป้าเหยียบถึงอยู่ มาถึงโอ้ ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่
จะถึงจุดสีเหลืองแล้ว
จะถึงไหมมันไม่ถึงหรอกมั้งมันลึกอยู่ มันตก
ไม่ถึงแล้ว
เฮ้ยกลับขึ้นมาแรง ขึ้นมาแรง
ตรงนี้แหละ
นี่เหรอ
นี่แหละ
ถึงเข้าคอปามเลย ลึกอยู่นะ
ดูไม่ถึงแล้วเนี่ย
เข้าคอปาเลย
ค่ะ
มีหลุมมีหลุม ตกหลุมเมื่อกี้
ไหนอ่ะ
ตรงนี้นี่
นี่ป้าป๋ายืนอยู่เหรอ
อ๋อมันลึกลงไป
ไหนอ่ะ
เป็นหลุมดูหลุมนะทุกคน ว้าข้างเลยมันเข็ม เนาะ
มากินเหรอ
มันเข้าปากป๋าดิ เค็มปีเอ้ย เกิดจากอะไรนะ
ทำไมมันถึงเค็มอ่ะ
อันนั้นหินหรือเปล่าน่ะมันดำ
อะไรอ่ะถ้าเกิดเป็นปลาฉลามอ่ะ
เห็นไหม ว้ายรีบวิ่งขึ้นเลยนะ <laughs> ไม่มีฉลามหรอกมันมาไม่ได้หรอกเปล่าวะ
โอ้จริงด้วยมันคือหิน ลูกโดนด้วย
เท้าโดนเท้าโดนไหม
เขาโดน
หินหรือปะการัง
ตรงไหมเนี่ย
เหมือนปะการังมากกว่านะเปล่าวะ ปะการังที่เป็นหินเนี่ย
ใช่ อย่ายุ่งอะไรกับมันดีกว่าเดี๋ยวมัน
เออเดี๋ยวมันกิน <laughs> มันกัดเราทำไงเฮ้ย มันลอยได้หรือเปล่า มันไปแล้ว <laughs> มันไปแล้ว มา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  มันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ทำไมขยับได้อ่ะ เฮ้ย มันไป มันไปนู่นแล้ว มันขยับได้ไปเหยียบมันหนีเลย มันตัวใหญ่อยู่นะ
ปากกาลังแน่หรือ พ่อนึกไป มัน
ใช่เหรอไม่มันอยู่ที่เดิมเลยเราแค่เราขยับไม่ใช่เหรอ แต่เหมือนมันขยับได้เนาะ
จะก็เหลือเลย
รีบหนีดีกว่า
นั่นไงชี้นะ
พี่มาแล้ว
ตอนใต้ ชี้ยืนมอง
ไม่เอา มันไม่มั่นคงว่ะลูก เฮ้ยหยาดยังแบบแต่ก่อนคือจังเหล็กเนี่ย
หลบกล้องหน่อย
มีมป้าจะเต็มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยใช้
ชิมดูที่อร่อยไหม
ชิมใหม่ชิมใหม่ชิมใหม่แล้วแต่สไตล์นี้
เอาชิมดู เอ้ย เป็นยังไง
เป็นยังไงรสชาติ มันเค็มหรือมันเปรี้ยว มันเค็มหรือมันเปรี้ยว
ไม่อร่อยเหรอ อร่อยไหม ทำไมทำอย่างนั้น
ลงน้ำ ว้าย
ว้าย
โอ้ยมันจะเข้าตา ที่ตรงน้ำเหรอ ไม่ปล่อยเลยเหรอเดี๋ยวโดนร่ม เอาร่มขึ้นก่อน จะขึ้นแล้วเหรอ ไปหาแม่เหรอ
อืม พอแล้วพอ อีจะขึ้นแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงนาทีเลย เอ้า อีกไหม
กิ่งไม้หายไปแล้วพัดขึ้นฝั่งแล้ว
ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปขึ้นใหญ่
โอ้โหยังเค็มลูกไอ้มือเปียกอะ ที่นี่
รสชาติเป็นยังไงมันรสชาติมันเป็นยังไง
โล่งๆดีเนาะ
เออ
บ่มีห่มหลายหนาที่พักห่มหลายโหด
ดูดกินดูดกิน
ว้าย พอยัง
อืม ว้าย
ไม่ได้เค็มเค็มเลย อ่ะลอยน้ำลอยน้ำดุ้มบุ้มบุ้มบุ้มตีขา อ่ะบุ้ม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 อ่ะตีขาด้วย
เออ เข้าปากมึงว่ะ
ไปเลย
ไปเลยเหรอไปหาแม่ใช่ไหม